เนี่ยครับ
เออ
ขากลับ
เป็นไดเป็นได
เหมือนครับใส่เบ็ด
เออ
ได้ปลานิล
นี่ ได้ปะ เออ นี่มึง เป็นได
ได้ปลานิลครับ
ปลานิ่นเสยแล้ววะ
ในไหหน้าเลยครับนี่ปลาบริรุดมาบูละ
ไม่รู้
ของแท้เลย
ใส่ อ๋อ
สวัสดีครับ ปลาเราเตรียมใส่เบ็ดครับ
เจ็ดแปด
ไป ไปเกียรทางกลับมาเตรียมใส่เบ็ดนึง
หลังก็บอกกันทำยังไง
บ่ใส่ภาษา
มองอ่ะ
ใส่ปลาสวาย
เอา
กันเบ็ดไม่เสียครับ
เออทำนี่แหละ
มึงมึง
มา
อย่าออกไปใส่น้ำสาเด้อ
ไปละ มึงจะไปทางไหน
บริหารบริหาร
ไปทางพี่
นี่
เนี่ย
ก็
ไปยังน้ำกันโอ้ย
โอ้ไปคนละข้างนั่นนี่
เออ ไปดีกว่าไป
หืม
ไปทางไหนยัง
นี่มึงนี่คนมาตั้งใจเลย
เออ
นี่
ดูไข่งูอยู่
เอาอยู่แล้ว
ลองกัน
อ่ะ
ไป
ใส่ได้หรอกก็นี่เดี๋ยวเออ
หนึ่ง รุ่นมามามาแปดออกใส่เบ็ด
ไปแม่มึงเดี๋ยว
นี่ใส่ปากท่อดิแม่ ไปครับเอา
อัพเก็บเลย เปลี่ยนร้านบ่ทันนี่
ขี่รถไปดิ
พูดสิไปงูเป่า
ไปครับ ไปครับไปไปไปมึง มึงมึงมึงไปหากินจนหนาอูเนี่ยครับ
เรื่องปลาต้น
อืม
ไม่เจ็บกู
อืม มามาหากินไกลหรอกันมา
นี่เรานี่เราหากินหมัน โอ้ยเจ็บเลยว่ะมึงว่าจะเลยว่ะ
เสียเป็นตัวดิ
ดีบ่
เนี่ยมันครับแม่ง
ไปเดี๋ยวเอาเอาแม่นที่หลงเอา
อืม บ่ใส่ไก่ครับนี่แม่งนี่ อยู่หน้าอูเลยครับ มันลุ้นกันมือแรง
จังน้อยเดียวมาปลดโหลดนี่เฮา
อืม
มันท่านนี่ไปไสบ่นี่ เดี๋ยววะ
นี่แหละ ปากท่อเนี่ย พุ่นพุ่น นี่เด้นี่เนี่ย
เออ ความสะอาดดีๆโอ้ยหมดแดงได้วันนั้น
หมดหมด เอกไม่ใส่ครับคือขี่เข้าไปข้างในพุ่น
เออไปน้ำทาง
มันมีทางเดียว
เออ ดึงเอา อยากถึงเถอะ
กินเร็วโพด
เอาไปไปกินเบ็ดบ่ล่ะ
<laughs> นี่ ที่ใส่ได้ปลาได้ไก่วะนี่
เอ๊ะ
<laughs> คุณลองคุณน้อง แหละ
คุณป่าเด่น
อืม ปลามันจะออกมาแต่พุ่นแล้ว หากินไก่อูครับ นอนฟังเสียงกันด้วยว่ะ ถึงอยู่นี่แหละ
เกี่ยวเกี่ยวมันอยู่นี่
<laughs> ใส่หลอดทางดำไปเลย
ทางดำเลยเฮา
เออ
มันมีปลาอยู่บ่ขึ้นมาบ่น่ะ
หากินใกล้ๆนี่แหละครับ
ว่ามันก็ขึ้นมาก็สิเนาะ
เนี่ย แต่มีปลามันก็จะกินตัว
นี่นี่ก็เปลี่ยนนี่
เออ
เดี๋ยวนี้เฮาบนห้อยคนมาใส่เบ็ดบน
ก็สิแม่นตัว
โอ
<laughs> เออ
้ยคนใส่กินเบิดเลยเลย
หากิน
ว่า
ใกล้ๆ โอ้ยคนมาใส่แล้ว
อืม
หมานมาเนาะเขาใส่ก่อนเนี่ย
โอ้ยมันกินขี้เก่าเขาแม่นบ่น้องคุณ เบ็ดจังได๋ว่ามัน นี่มันคือเหลือน้อง
อืม แต่มึงเนี่ยสิได้บ่ ตัวใหญ่ ระดับ ปรมาจารย์ ระดับอาจารย์ลงมือเองเลย
หลายปีแล้ว
<laughs> มันไปเกตทางสามชั่วโมงมันยังเฮ็ดมันพามาใส่เบ็ดครับ
อืมว่าไง
เอา จำได้ป่ะ
อืมบ่มีห้วยคน
เนี่ย ปามต้องขึ้นมาพี่เลย
ปลาคอยังยิ้มเลยนี่
นอนฟังสู้ขึ้นครับเป็นว่า
อืม ก็ต้องไปสอบมันเข้ารถ
หมอว่าห้ามกินเนื้อ ให้กินแต่ปลามาหาใส่เบ็ดไปใส่ครับ <laughs> แต่หมอว่าให้กินไดโนเสาร์ก็จะไปหาไดโนเสาร์ด้วยนี่
อาการบ่ไหวแล้ว
<laughs> หมอว่าให้กินแต่ปลาครับ เนื้อสัตว์ห้ามกิน กินข้าววังเว้นก็ได้กินข้าวเปล่าครับ ก็ผัดกะเพราเนื้อมาให้กิน
ขี้หลายพูดเว้ย
<laughs> กินว่าไร หมอ กันหมอสั่งงดข้าวนี่ก็จะได้กินแต่มาม่าแล้วนี่
โอ้ ลุบเลยโอ้
หมานกลับมานี่ติดเลยครับ
สองอันแล้วเนาะ
กลับมานี่ได้ยามแล้ว
ประมาณเดี๋ยวไปต้มเลย
อืม
นี่ตอนนี้น้ำปลาขึ้นไปแล้ว
แม่น
โอ้ ยังเจ๊ๆบ่นี่
ผู้ใด
นี่ ก็เดี๋ยวปลาหม้อนี่หม้อนั่น
เบิ่งเบิ่งว่าจอม
เนาะ
ฮะ
ว่าบ่
อืมใส่รถ
ปลาตรงมันนี่
แม่นมาต้องหา แนวกิน
เรื่องเป็นเปลี่ยน โอ้ย เกิดมา
ลงทุนจับกี่เดือนเลยนะครับมัน
กูบ่ได้ใส่เบ็ด โดนละ
<laughs> บ่ได้ใส่เบ็ดห้าสิบปีแล้ว <laughs> แต่เสียบง่ายเสียบก็สิบ่เป็นเลยได้ครับนี่ <laughs> ให้นี่ปลาสิบ่นั่นนี่
เนาะ แต่ก็ยังมันเนี่ย
อืม
แรง
นั่นแหละ
อับอยู่นี่ เหนื่อย อยู่กับหัน
มา เบ็ดผู้เล่น
เฮ้
นั่นแม่นเบ็ดบ่
เฮ้
นี่ อันนี้ บ่แม่นเลยเนาะ
บ่
เออนี่แหละใส่มุมนี่แหละ บ่มีกบบ่ คือบ่มีอยู่เนาะ
อืม
ไปครับ นำไป อืมอืม
มันมีหม่องย้อนอยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยวย้อนข้างๆมันนี่ ย้อนข้างๆอืม
เกี่ยวมันจะน้อยเนาะ
เคลียร์จักหน่อย ทางผีเด้นี่
มีน้ำอยู่บ่
มีอยู่พอเจาะ ตูนลงไปหยัง
จบแล้ว
มันตีเงินมันแม่นรอกินเหงื่อเจ้าเลยติ
จบแล้วมันจบแล้ว
แล่นก็เขาตึบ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 เลย
จุ่มเลย
อืม
เอา
อืมนั่นเห็นบ่
เอา
ปาดต่อเลยครับ
มากับพ่อมาวันนั้น
ยินบอกผมว่าแล้วนี่ปานมาถ่ายกินเงี้ยนี่
เอา นี่มันก็ถึงคือผลเร็วตัวไหน
อีหยังเอา เอาจะว่าหยังกระปูบ่ หลังนี่ครับ นะครับ
ผมต้นปีกหัวจุ่มแล้ว
<laughs> คลิปนี้สิยาวจักหน่อยนะครับเด้อ
เบิ่งอิ่ม
อืม ผู้ใดกินหอดปลานี่มึงเอาครับ ในรอบจักปีวะนี่ ไม่ได้สี่สิบปีติ
นี่เลยเฮานี่
อืมคันเบ็ดผู้ใดหัก
มองแท้ๆฮะ
อืมได้ปลาใหญ่บ่คันเบ็ดหัก
นั่น
<laughs>
โอ้จะไม่ได้กินขี้เขาเขาเนาะ
เออ
โอ้คือหนักดึงเด้อเนาะ
มันลุ้นลุ้น เราลุ้นมาแรงครับ
นั่นปลาเลียนนี่นะ
อืม
มันมาหมองที่ง่ายๆเนาะ อู้น้ำขึ้นเลยเลย
<laughs> น้ำลึก นี่น่ะปลาเต็มเลยจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่
อืม
โอ้หุ่นแบบนี้
เห็นบ่
หุ่นยางดมดมดมอยู่หุ่น สู่เฮาอะไรหรอกเฮา หายเราบาด หุ่นปลาเล่นหุ่น
ไป เดินทางนี้บ่
แม่นใส่ตรงนี้นี่
อืมอืม
นี่แหละ
ตรงนี้หรอเนาะ
อืม
มันตัวเดียวหรอกปลา
ใส่มันไกลๆกันนี่แหละเออมุดมุด
จะเบียดที่มันไงโคน
เบ็ดดวงไงมันใส่เอาปลาเนี่ยเลยตัวนี้ปลาคอรุ่นโล่เลยตัวนี้
อืม
มันประกอบแล้ว เออยุง ยุงหลายยุงหลาย
ปีนั้นกูก็ทิ้งนี่นะเบิดปีน
<laughs>
นั่น
น่ะเห็นบ่เรียบร้อย
เอาเรียบร้อยชึบเอา
โอ้ย เห็นบ่ครับใส่ปุ๊บ
เอาตรงนี้เนาะ
ใส่ปุ๊บปลากินเลยครับฝีมือดีครับ
อืม นี่ฮะ แม่นี่นะวะ
ของแท้
แต่ละเงี้ยกู
มันลอยทั้งฟ้าเลย
เอาไหม
เดี๋ยวนึงกลับกลับมานี่ได้เลยครับ
เสร็จแล้ว น่ะ
นี่รอคุณ
มีป่าดิ
อืม
อีกมีบ่า
นี่ใส่อีก
นี่นะเนาะนี่เนาะนี่
อืม
อันนี้เนาะ
มันต้องมากินดีแหละ
อืม
ใช่
เอาเบิดเลยเอา
ใส่ครับนี่สามเก้าสี่เก้านี่นะครับปลามันเรียนเนาะ
อ่า
เอาใกล้ๆนะครับ
บ่ต้องย่างไก่
มันเบิดเหงื่อตอนนั้นมันก็จะมากินเหงื่ออยู่นี่นะครับ
อืม
ใกล้ๆกัน
โอ้ยเสียบก็บ่ถือแล้วบัดนี้
<laughs> เริ่มคำเริ่มตาไล่แล้ว
โอ้ คือดังขาดขาดคือเก่าอยู่เนาะ นี่เนี่ยมันตึงอยู่นี่เนาะ
อืม
นี่เสียกสันพูดนู่นน่ะเนาะ
เนี่ย
นัวบ่
อืม ไป
อืม
เอาฟังหน่อยน้ำเนี่ย <laughs>
สองไป นั่นจ้ะ
เนี่ย
บนนี้บนนี้
เอาเอาเอา
บนนี้
เสร็จ ถึงเซ็ตแท้ๆแหละ
อ่าเดี๋ยวจะเบิ่ง ให้ตัวเห็นเงีย
โอ้ย
นี่ใส่เบ็ดปั๊บเลยจับ ใส่เบ็ดจะได้ว่าคือบ่มีห้อยเนาะ
มันใส่ฟังเดียวนี่ตัว บ่มีห้อยเคลียร์นี่ละ
นะ เรียบร้อย มันมันมีบ่น็อตแหวน
<laughs> เสียบด้นเถอะ
มันบ่ได้ตำแหน่ง
มันมีแต่ตำแหน่งอีก <laughs> ใส่เบ็ดต้องมีตำแหน่งครับ
มันเอาอยู่บ่มันมีน้ำแล้วเนาะ
นั่น
ที่เมามัน
เลยครับ
ป่ามัน
คลิปนี้พระท่านมีนะครับรอรุ่น ตอนว่าอันนี้ครับว่าสิได้บ่ได้ คอยรับชมกันอีกครับ
ปลาก็เรียน